นี้
และ FW ลงกับ Attack All Around ท่านผู้ชมครับ มีประเด็นแล้วบีลีเปิดก่อนนะผมใจกูล้อผม
โอ้โห
เค เอส เค เอส ไอรอนไซครับ
อปิกาโดจะเป็นของใคร
โอ้โห
ต้องบอกว่าศึกนี้เดือดจัดๆนะตั้งแต่ห้องซ้อมแล้วครับแล้วเจมไปสวนได้โมเลนเซก้ามาครับ
อะไรกันไปหนึ่งหนึ่งครับมุมนี้ เอาแล้วครับผมปีกาโดเฮ้ยแต่แบบนี้ไม่ดีทั้งคู่นะ
ใช่ครับ
อืม ไม่คุ้ม
นอกจากว่าทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยชนะทุกไฟชนะทุกรอบที่โดด
อืม แล้วต้องเหลือครบด้วยนะ
อืม
ยิ่งเหลือน้อยมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งเข้าวงต่อไปเนี่ยค่อนข้างลำบากครับ
ต่อให้มีแต้ม kill แต่ว่าเสียผู้เล่นไปในช่วง phase ที่หนึ่งเนี่ยยังไงก็หาแต้มในการ kill หรือว่าแต้ม rank ยากนะ ถ้า
ครับ
วงไม่หาหรือว่าไม่ move สวยจริงๆ
ครับ
ใช่ครับ
นะท่านผู้ชมครับบอสเซนโดดลงมาจากตึกส้มครับผมและบีลีฟได้ kill มาก่อนเป็น first blood ของบีลีฟฮะส่วนโมเรซิก้าเนี่ยเหมือนจะยังน็อกดาวน์อยู่นะผมไม่มีใครไปชุบครับ
โอ้แล้ว
ใช่
เป็นแจนกูลอฟด้วยนะที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ฟอร์มดีที่สุดแล้วนะครับใน
อืม
Attack All Around
ครับผม นี่ครับ
เมจิกมาสามคนเปิดประตูไปแล้วเรียบร้อยเลยครับเปิดจุดแบบนี้
โอ้โห
นี่ไงหายหนึ่งให้ทางด้านหนึ่งมานะวันไปได้เจเยอร์เหมือนกันครับ FW ทำได้ดีกว่า Attack All Around พอสมควรครับเอ้ย ซิกเซนเม็ดเดียวหายเลยแล้วเจมไปส่งมานะวันนอนน็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันครับจังหวะนี้แต่ว่าอยู่ไกลพอสมควรบอสเซนอ้อมมาแล้วอีกทางด้านหนึ่งดึงกันได้ครับ เฮ้ยจะทิ้งมานะวันเลยหรือเปล่าครับแล้วล้อมอยู่ยังไม่จบนะ หูยแบบนี้แปลว่าวัดสุด blue zone ก็ blue zone เถอะ
ใช่ผมเพราะว่าใครออกก่อนโดนยิงแน่นอนใครออกหลังเนี่ยอาจจะโดนดักก็เป็นได้ครับผม
อืม
คือ มันสองแง่สองง่ามนะหรือว่าดาบสองคมนั่นเองฮะได้แต้ม
ครับ
kill แต่ว่าเสีย rank point ครับเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยหายไปแล้วหนึ่งนะแท็กเรา
อืม
ส่วน FW น็อกไปสองครั้งแล้วครับ
ใช่ครับ ก็ถือว่า ได้ออกได้ออกจากเมืองเนี่ย ก็จริงแต่ว่ามันเสียหายทั้งน็อกทั้งตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ
แอตแทกเราเคลียร์เมืองแล้วครับผมใจเย็น
อ่า
ตึกใจเย็นครับผม
โอ้โหแล้วดูวะตรงนี้เขาเอาแน่อย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมบอกครับผม blue zone ก็ blue zone เถอะ
อุ้ยเราเห็น
เรียบร้อยครับผมเจมส์ครับไปได้บอสเซนอีกหนึ่งครั้งครับผมโอ้เขาเอาอยู่เลยฮะตึกนี้
โอ้โห
แหมจุกซ้ายจุกขวาหามุมยิงแล้วสุดท้ายได้สองน็อกดาวน์บาร่าวันนี่เหมือนจะขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแบบนี้ลาก่อนลาก่อนไหม
โอ้ยแล้ว
ยัง
เฮ้ยไปติดสโมก
เจมไม่มียาด้วย
ว่าเสียหายทั้งคู่นะ
อืม
ใช่ครับ
ไม่ไปเหรอครับ พี ซี เอส
ไม่ไม่เกมแรก
อุ้ยแล้วคินเดียววัดไปได้ก๊อตแมวครับผมจังหวะนี้
โอ้โห
คิมสิวะไหนคิมสิ
คิมเคเซียมัด
เคซี
วะ
เคเซียมัด
ฮามัสนะครับผม
เฮ้ยโอ้โห
ทดสอบความเร็ว
ทดสอบ
อ๋อเร็ว
อ่า
ความเร็ว
อ๋อแล้วบอลเต็ดวิ่งแบบนี้หลังกรู แหม่มันเป็นปืนลูกซองเลยครับผม โอ เอส สิบสอง เค หรือว่าไซก้า
นี่ฮะแล้วมาอยู่บ้านนี้คนเดียวบอสเซนกับโมเลนซิก้าน่าจะได้ยินเสียง
เฮ้ยเราเดินใส่เลยเหรอ โอ้โห ตรงนี้ครับ อยู่คนเดียวด้วยนะแต่เราทางด้านของกูมครับ
มันอึดอัดเหลือเกินทั้งคู่
มันแน่นอก
ต้องยกออก
โอ้โหแต่
ส่งอะไรมาวะเนี่ย
แต่ระยะนี้กลุ่มได้เปรียบกว่านะครับผมไซก้า
ใช่ครับ แล้วจอเล็กเป็นเคซีฮามาที่หาคิวอยู่ครับ
ครับผม
ใช่ไหมเดี๋ยวอ่านผิดอีก
เอาครับไม่มีใครออกแล้วนี่กูมก็ยังล็อกอยู่ครับแต่ว่าเพื่อนที่ข้างหลังเนี่ยยังไม่ได้มาเติมนะ
แต่ดูเหมือนว่ายาหรือว่าโอ้โห
อุ้ย
นี่ออกมา
อุ้ย
นี่ไง
โอ้ปาออปชั่นนะแฟตแบร์ครับบอสเซนแล้วบิลีฟอืม
และบิลีไปได้เจมครับจริงๆจังหวะนี้ควรออกพร้อมกันนะรอบนี้เจมโดนซ้ำออกเกมไปเลยครับ
เอาแล้ว timing
เปิดมุมอยู่เปิดมุมอยู่
คือใครใครยาน้อยเนี่ยเสียเปรียบแน่นอนครับอย่างแอตเทลราวเนี่ยจากที่ผมเห็นในตัวผู้เล่นคือยาน้อยมากครับ
อืมอุ้ยแล้วบอลเซนต้องไปครับแบบนี้เรียบร้อยครับ กูมเก็บไปได้มาหนึ่งคิว
โอ้แล้ว
ได้มาหนึ่งคิวฮะ
เจเยอร์เจเยอร์อยู่ไหนผู้ชมจอเล็กในภาพเนี่ยเราไม่เห็นเจเยอร์นะครับผมวิ่งออมาแล้วครับแล้วลีออนคิวอย่างด้านหนึ่งระเบิดเก็บลำพูนออกจากเกมไปหนึ่งเปรดเดตครับผมโอเมจิกแล้ววิ่งผ่านหน้า
อุ้ยแต่ว่าโดนล้อเฮ้ย
โอ้โห กลุ่ม
โอ้โห
ของจริงเอสแล้วบานาน่าอืม
แล้วบานาวานไปได้เจเยอร์แบบนี้โดนซ้ำแน่นอนครับ
หนึ่งหนึ่ง
กูม
ตรงนี้
ขาวก่อน
โมเลนสองหนึ่งมาทันไหม
โอ้ยอึดอัดเหลือเกินเปิดประตูแล้วไม่ไหวแล้วกูม บูโซนก็บีบ
ยาไม่มีด้วยฮะกลุ่มเอาศพก่อนนะผมได้ไหม first aid หนึ่งชิ้นครับ
ได้ครับ
โอ้โห
อุยยาน้อยจัดฮะตรงนี้เจเยอร์เรียบร้อยครับลาก่อน
ใช่ครับ
กลายเป็นสามต่อหนึ่งครับผม
ผู้เสียหายทั้งคู่นะ
ใช่ครับ
แต่ใครชนะได้สี่แต้มแน่ๆนอนในมือ
อ่าใช่ครับ
อืม
แล้วกูมเดินมาโอ้โหแล้วปาระเบิดมาครับแต่ว่าไม่ถึงนะมีตัวบังอยู่นี่ครับ
โอ้แล้ว
โอ้ย
ปืนของกูมเนี่ยไม่ได้ใช้ เอส แอล อาร์ ขออภัยครับผม สตาร์
แล้วเรียบร้อยไหมได้ไปก่อนหนึ่งแล้วดาวแต่ว่าเกือบได้เหมือนกันครับต้องรีบดึงขึ้นมาฮะ
เฮ้ยอุ้ย มาเหมือนเดิมครับไม่หลบครับผม FW และ Attack All Round ครับ
โอ้โห
ครับผม
เพื่อนบ้านที่รักนะตรงนี้ครับไม่ปล่อยกันเลยครับใครจะได้ตรงกลางของแมปไป
แล้ววงไปที่ขวาล่างครับ
ยังยัง
อ๋อยังนะ
ลงมาที่ตึกคู่สีส้มนี้ครับผมสี่คนครบครับ เอ ดับเบิลยู แล้วมาลุมสองคนของ Attack All Round มาดูกันว่าใครจะเปิดน็อกใครได้ก่อนและเจมเหมือนได้ปืนมาแล้วผมบอสเซนได้ปืนเหมือนกันจากเอ็กซเรย์ที่เราเห็นนะโมเดลซิก้าโอ้แต่ว่าปืนของโมเดลซิก้าในระยะใกล้ไม่ใช่ full auto นะครับ
ใช่ครับค่อนข้างเสียเปรียบนะถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็น เอ อาร์ Full Auto ครับ
อืม
พูดแล้วดูปืนของทางด้าน Attack All Around ผมว่าถ้ามองแบบนี้เนี่ยเล่นยากกว่าอีกแล้วตรงนี้เปิดได้ก่อนก็กลุ่มโมเลนเสียการน็อกดาวน์ไปแต่ว่าทางด้านของ FW เนี่ยเขาเดินสี่คนนะแต่ Attack All Around มีแค่สองครับแล้วกลุ่มซ้ำออกไปครับโมเลนซิก้า
โอ้เป็นเจมมาแล้วกูมตัดบานาน่าวันได้ผมบอสเซนสวนก็มากูมน็อกดาวน์ลงไปผมตรงนี้
เอาเป็นเจมออกไปครับ
โอ้กลายเป็นว่าตึกส้มเนี่ยเหลือแค่คนเดียวข้างบนครับผมเป็นเจม
เอาละครับศึกครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ได้รับชัยชนะนะแล้วแล้วโดน
อะไร
โอ้โห
อะไรอะ
โดนโดนยิงไง
อ๋อ
ต้องต่อ
อ๋ออินเหรออินเหรอ
โอ้เลยเอฟ ดับเบิลยูออกฮะเกมนี้เป็นหนึ่ง
เออ
โอ้
ต่อหนึ่งขออนุญาตนับเหมือน ดี เอ กับ โฟร์ เอ็ม ใน พี จี เอส เลยหรือกันครับ
อ่ะเสมอกันหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวรอดูเลยต่อเวลาไหมโพชิงกิ
โอ้โห
จะมีการทับกันอีกหนึ่งครั้งนั้นระหว่าง FW กับ Attack All Around ที่เมืองโพชินกิครับผมไม่ทราบว่าถ้างัดกันไปตลอดจนจบ
อืม
หกสิบ เกมเนี่ยมันจะ ผมว่าทั้งตั๋วเนี่ยแน่นอนคือไม่ได้
ครับ
สมมุตินะ
อืม
อย่าง best best case คือได้ แต่ bad case คือยังไงก็ไม่ได้ และดีไม่ดีเผลอๆไปลุ้นหนีตกชั้นด้วยมาบวกกันแบบนี้แต้มจะ
อ่า
อืม
หายไปไม่ทีมใดทีมหนึ่งเกมนั้นนะแต้มหายไปครับ
ใช่ครับ
อ่าตัดมาดูที่โพชิงกิก่อนครับผมก่อนที่เพรโซนจะขึ้นมาเนี่ยเขาใส่กันแล้วแน่นอน อุ้ยแต่ว่าปืนยังไม่ไม่มีแบบฟูๆเลยนะดูฮะ
ใช่ครับ โอ้โหนี่
ใบสั้นโอ้แล้ววงขวาครับผมเพอร์มูด
ไวสั้น เฮ้ย
เอ็ม เอส ซี กลางวงแน่นอนนะแบบนี้รวมถึง คิว ซี ด้วย
ใช่ครับ
คิว ซี เป็นทีมที่เลือกทีมแล้วนี่กูไปได้บอสเซนก่อนครับผมแล้วสเปรย์มาตรงนี้ยังไงกูเก็บบอสเซนไปก่อนจะเป็น สองหนึ่ง หรือเปล่าตรงนี้ต่อเวลากันมาที่อีรันเกล โอ้โหแล้วกลุ่มเปิดหมัดแยบไปก่อนได้เปรียบตรงนี้
อ่าครับ เอฟ
โอ้แล้วเดินต่อเลยฮะเจมเจมได้ยินเสียงได้ยินเสียงนะโอ้ทางด้านบนขึ้นไปก่อนไม่งั้นนี่โดนใบสั้นไถแน่นอนครับ
ดับเบิลยู อุ้ยแล้วเจมเหมือนจะคิดว่าเขากระโดดลงไปนะแต่ว่าเขายังอยู่ในตัวบ้านครับ
อืม
เขาแค่เดินมาต่อยกระจกเฉยๆ
ไม่แต่ว่าทางด้านบนเหมือนจะมีคนกระโดดเข้ามาแล้วนะ
เอาครับ อุ้ยแล้วนอนรอแบบนี้
รอสโมกหมดมีงาน มีงานแน่นอน นี่ไงปาระเบิดจากทางด้านล่างครับโดนนะหมดแล้วโดดออกมา
อ้าวแล้วเพื่อน
ได้ยินเสียงแล้วครับผมนี่ครับบานาวันจูออกไปได้ บอลเลก้านี่คือกั้นหายใจเลยนะมีเอ็มโฟก็จริงแต่เหมือนจะไม่มีเกราะหรือเปล่า
ใช่ครับ น่าจะไม่มีของไม่ครบอยู่แล้วครับการลงแบบนี้
โดดมา
ต้องบอกเลยว่าวันหน้าวันเนี่ยตำแหน่งถือว่าสวยนะครับ แต่ว่าปืนไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ครับ ถ้าได้เป็น เอ็ม โฟร์ จะดีกว่านี้นะครับ
ใช่ มีแม็กเสริมด้วยนะ มีแค่สิบเก้านัดครับ
อืม
อาจจะตัดไม่ถึงน็อกนะ
อืม
มีหมวกหนึ่งเกาะสองครับ แล้วสเปรย์อุ้ย
โอ้โหย เอาเลยครับบิลลี่เฮจอดใส่เจเยอร์ไปครับหัวแต่อีกด้านหนึ่งครับปิดวันลักออกจากเกมไปสองศพในเกมนี้มาในเวลาสองนาทีและสามน็อกมาแล้วครับมุมนี้บิลลี่ตัดเจมได้ก่อนครับผมเอ้ยแอตแทกออราวเหลือสองคนแล้วเหมือนรู้ตำแหน่งคุมแล้วพีคป่ะพีขวามาปืนระยะนี้เอเคได้เปรียบกว่าครับแต่ว่า damage โดนมาเหมือนกันสามสิบครับ
อุ้ย แลกกันไปครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยทางด้านของ Attack All Around เนี่ยได้เปรียบนะครับเพราะว่าเจเยอร์เนี่ยน็อกอยู่ใกล้กับเจมและจังกูรอฟมาอูซี่ อูซี่แจนกูรอฟยังไงจะถ่ายมาหน้าวันได้หรือเปล่าอีกทางด้านหนึ่งเป็นเวกเตอร์นะเขาเปิดประตูไหม
โอ้แล้วเขามีสองนะ
เปิดประตูมาแล้วเรียบร้อยครับผมได้ไปหนึ่งสลับมาเป็นทางด้านของ
หนึ่ง โอ้ย
โอ้ยแล้ว
เอ็มโฟแล้ว
อุ้ย
หยุดยิง
อู้หยุดยิง
ไม่น็อก
โอ้โหแจงกูรอฟหยุดยิงครับผมคิดว่าน็อกแล้วหรือเปล่าแบบนี้
ใช่ครับ
โอ
นี่เรา
้
เห็นหลายครั้งหลายครั้งตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะการหยุดยิง
อืม
นี่ไงอีกทางด้านหนึ่งบีลีไปเก็บกูมครับน็อกดาวน์และซ้ำออกเกมไปเลยฮะตรงนี้ โอ้โหแลกกันไปครับผมตรงนี้ FW พยายามจะแบบว่าล้อหลอกล้อหลอกนะสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะดึงความได้เปรียบกลับมาหาตัวเองจนได้ครับลูกซองแฝดครับเอสหกแปดหก
โอ้แล้ว แข็งใจชุบ แข็งใจชุบแข็งใจชุบอยู่สำหรับทางด้านอาจารย์เราเจมชุบเจเยอร์แล้วพี่ลีไม่กล้าเดินแล้วเดินค่อยๆมาแล้วขึ้นมาดิขึ้นมาดิมาเอาซ้ายซ้ายเล็บเล็บขวาโอ้ยแล้วมุมนี้ไม่เห็นระเบิดหยอดมาบิลีไม่ได้เลยครับ
เฮ้ยซ้าย
โอ
โอ้โหมุมเมื่อ้กี้อย่างเสียวนะซ้ายมือมันเปิดอยู่ครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่า timing เนี่ยเขาหันหลังพอดีนะตรงนี้ไหลเข้ามาสามคนครับแต่เราทางด้านของ FW ครับ
ต่อสองครับผม
อืม
และถ้าปิดมุมนี้ได้จะเป็นสองต่อหนึ่งทันทีฮะไม่ว่าทีมใดก็แล้วแต่
เจมไม่มียานะ เจมไม่มียาอีกทางด้านหนึ่งเนี่ยจริงๆบิลีฟควรจะเปิด วิ่งเปิดไหมเพื่อนนะว่าตัวเองเป็นลูกซอง
อู้แล้วมุม
นี่ไง
โอ้โห
นี้เจม
เจมได้บอลเซก้าไปก่อนเดินเพลินๆ
เอาครับกลายเป็นสองต่อสองนะแต่ว่าเจมส์ครับ
สถานการณ์
ไม่มีเลือดนะเฮ้ยแล้ว
การพลิกอุ้ยเจมคมจัดคือตะโขบปิ๊บ
อุ้ยเจม ได้บิลีฟ แล้วเก็บงานครับผมโอ้ไม่ดีทั้งคู่ฮะ
อืม แต่ตอนนี้ได้เปรียบแล้วครับแถวดาวครับผู้เล่นมากกว่าครับและมีสองกระบอกด้วยปืนที่ถือมาบานาน่าวันซองแฝดมุมนี้ก็ได้เรื่องเหมือนกัน
ใช่ครับ
ขึ้นมาเขาก็ขึ้นมาได้ยินเสียงเจมส์มุนที่จะเป็นนักมวยก็คือช้ำกันไป
เอาครับจะขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ย
หมดทั้งคู่แล้วอ่ะ
โอ้แล้วหน้าต่างนี้
จะดูเจเยอร์เดินไล่ขึ้นมาก็โห
โอ้กระสุนหมด
เหมือนวิ่งเล่นไล่จับอ่ะสลับกันเป็นอ่ะ
อืม
แต่คือถ้าเป็นผมนะถ้าผมเป็นทีมอื่นนะ
นี่ไงก๊อตแมว
ก๊อตแมว
นี่ไง
บอกว่าเลิกทะเลาะกันได้แล้ว
<laughs>
ไปไปไหนก็ไปทั้งคู่ครับตรงนี้ก๊อตแมวมาแยกให้
โอ้แต่ตรงนี้ยังไม่จบ
มา สองต่อหนึ่งนะท่านผู้ชมครับแอตแทกออดาวนำหลังจากผ่านไปสามเกมครับ
ใช่ครับ โอ้โหแต่เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นได้ชัดแล้วนะว่าเริ่มมีทีมอื่นครับเข้ามาแจมเพื่อจะเอาแต้มจากไฟนี้ฟรีๆครับ
ครับผม
ถ้ายังตึงกันไว้แบบนี้เนี่ยไม่เป็นผลดีนะแล้วจะเป็นผลดีให้กับทีมอื่นที่เข้ามาแจมเอ้ยแล้วตรงนี้ต่อยกันเฮ้ย โอ้โหแล้วต่อยเกือบน็อกต่อยเข้าหัว
วิ่งและโดนสเปรย์มาและเป็นเจมส์เฮชอใส่บานาน่าวันได้ก่อนแล้วต่อยมาเป็นกูฮะปืนพกเก็บบอลเลนเซก้ากำลังจะเป็นสามต่อหนึ่งท่านผู้ชมครับบิลลีฟได้ปืนมาสเปรย์เก็บออกจากเกมไปก่อนเวกเตอร์ครับผมของแจงกูรอมาเจเยอร์ไม่มีปืนวิ่งยาวๆวิ่งไปไปวิ่งไปวิ่งไปเจเยอร์วิ่งยาวกลับมาครับผมโอ้โห
เฮ้ย โอ้นี่ครับ FW ครับเสียผู้เล่นไปสองนะแต่ทางด้านของ Attack All Around อยู่กันครบสี่ครับ
สามหนึ่งไหมแบบนี้
เออแบบนี้มีโอกาสสามอุ้ยแล้วเห็นแล้ว
เออ
เอาละโดนล็อกละบิลีฟตรงนี้พามาแล้วโอ้โหไม่โดนนะแล้วหัว
เอาหัวโผล่หัว
โอ้
ก่อนสเปรย์ต่อแล้วเรียบร้อยครับผมกรูม
โอ้โห เฮ้ยเอาหน่า
เฮ้ย
กลุ่มผู้เล่นใหม่ของ Attack All Around ครับ
แบบนี้รอดยากแล้วครับสำหรับบอสเซนฮะ
หรือบอสเซน
โอ้แต่แต้มไม่เยอะด้วยนะ
ได้ยินเสียงรอขึ้นมาด่านฟ้าโอ้ย
ขึ้นมาแล้วสเปรย์ไปเรียบร้อยครับผมเป็นเจเยอร์ฮะส่งบอสเซนผู้เล่นคนสุดท้ายไปเป็น perfect เลยนะ
ฟ
ใช่ครับ
perfect เลยใช่ครับผม
อเรสไฟครับผมโอ้ท่านผู้ชม
โอ้สุดจัดครับ
โอ้แล้ว